การจัดการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนบ้านคลองมะขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด นำโดยว่าที่เรือตรีธนพงษ์บุญวาที ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะขาม โรงเรียนของเราจัดการเรียนการสอนแบบ New Normal โดยใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน เพราะโรงเรียนของเราเชื่อว่าการเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
การวางแผนการเรียนการสอนออนไลน์ การออกแบบวิธีการสอนและกลยุทธ์การสอน โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการเป็น สาม ระยะ คือ หนึ่ง ระยะเตรียม คือการเตรียมความพร้อมของครูโดยการประชุมเกี่ยวกับการเลือกรูปแบบวิธีการสอนที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน สอง การเตรียมความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครองในการเข้าถึงการเรียนการสอน โดยจะมีครูที่ปรึกษาคอยนัดหมาย นักเรียนในการเรียนผ่านทางโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือทาง Facebook ในบางกรณีที่ติดต่อนักเรียนไม่ได้เนี่ยก็จะลงพื้นที่เยี่ยมบ้านไปหานักเรียนโดยตรง โดยปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด และในส่วนที่สามคือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเนื้อหา โดยทางโรงเรียนได้ยึดการเรียนการสอนทางไกลของ ดี แอล ที วี เป็นหลัก แต่ก็จะมีใบงานแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมเสริมของคุณครูแต่ละท่านแต่ละวิชา
ระยะที่ สอง การปฏิบัติงาน เริ่มต้นการสอนด้วยการให้นักเรียนเข้ามาเช็คชื่อ โดยการบอกชื่อ ชั้น เพื่อแจ้งให้ครูทราบในแต่ละวันค่ะ สอง สอนตามตารางการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมหรือ ดี แอล ที วี ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ของโรงเรียน และอีกหนึ่งช่องทางคือ ไลน์ Chat เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปรึกษาบทเรียนกับผู้สอนได้ตลอดเวลาค่ะ ผู้สอนมีการใช้คำถามกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนเพื่อพูดคุยขณะทำการเรียนการสอนตลอดเวลาค่ะ
ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะครับตอนนี้ประโยคของเราเนี่ย ให้เป็นประโยคนะครับให้มาเป็นคำก็ได้ครับนักเรียน สิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะครับ ตอนนี้นักเรียนต้องรู้ว่าประโยคของเราต้องมีประธานกริยากรรมนะครับ ข้อไหนคำไหนที่เป็นประธานเราให้อยู่ด้านหน้านะครับนะครับ ในนี้คำไหนที่เป็นประธานนะประธานนักเรียนสังเกตนะครับ
และมีการให้คะแนน มีการกล่าวชมเชยทุกครั้งที่นักเรียนมีวินัยในการเรียน เพื่อเป็นแรงจูงใจในการเข้าเรียนค่ะ
การได้ยินเสียง จมูกล่ะคะ อ่า เอาไว้ดมกลิ่น ปาก ตอนนี้ครูไว้ทำอะไรนะคะ เอาไว้พูดการสื่อสาร
ระยะที่ สาม การติดตามและประเมินผล
เราสามารถ
เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องประเมินด้วยว่าผู้เรียนและครูมีความเข้าใจตรงกัน โดยใช้รูปแบบที่หลากหลาย ดังนี้ หนึ่ง ใช้การถามตอบ สอง การสอบถามความคิดเห็นระหว่างเรียนแบบ face to face และเมื่อสิ้นสุดการเรียนผ่านช่องทางการติดต่อสื่อสารที่กำหนด เช่น ไลน์ Chat Facebook ผู้เรียนสามารถปรึกษาครูได้ตลอดเวลา
สวัสดีค่ะ เอ่อการเรียนการสอนนะคะ การเรียนเอ่อออนไลน์หนูว่ามันก็ดีนะคะ ช่วยช่วยช่วยให้เด็กนักเรียนเอ่อ ได้เรียนเอ่อนอกสถานที่นะคะคือเรียนในบ้านนะคะ แล้วก็เราก็สามารถเวลาว่างเราก็สามารถที่จะช่วยพ่อแม่ได้ แล้วก็ เอ่อตอนเวลาที่น้องเรียนเราก็สามารถที่จะเข้ามาสอนหรือว่ามาชมได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเออช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ การเรียนอยู่ที่บ้านถือว่าดีเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ทำให้เราแบบรู้สึกปลอดภัยทั้งครอบครัวและอีกอย่างหนึ่งก็เราก็ออกไปข้างนอกเราก็ไม่รู้ว่าข้างนอกมันจะมีเอ่อโควิดไหมอะไรไหมค่ะ การอยู่ที่บ้านเรียนที่บ้านเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ ผู้ปกครองมีการเตรียมความพร้อมในการให้เด็กๆเนี่ยเรียนออนไลน์ยังไงบ้างคะ
ก็เช้ามาก็จะให้น้องเตรียมสมุดปากกาดินสอแล้วก็แม่ก็จะเป็นคนเปิดช่องเอ่อออนไลน์ของโรงเรียนให้ลูกดูแล้วก็จะเป็นคนคอยชี้แนะคอยเสริมในบางครั้งที่ว่าลูกยังไม่เข้าใจ
อ๋อค่ะแล้วในกรณีที่น้องอยู่สองคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาแยกกันเรียนนี่แม่แม่ให้น้องแยกกันยังไงคะ
ก็คือว่าอีกคนก็อาจจะดูจากตามทีวีแล้วอีกคนก็ดูจาก โทรศัพท์แล้วก็หรือไม่ก็แล้วก็บางทีตอนเย็นแม่ก็จะมาเสริมให้น้อง
อ๋อแล้วมีบ้างไหมคะที่แบบมาเรียนไม่ทันไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่แก้ไขยังไงคะ
มีค่ะ ก็คือก็คือมาดูย้อนหลังวิดีโอของโรงเรียน
อ๋อผ่านทางช่องทางเฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะ เฟซบุ๊กของโรงเรียนค่ะ
ก็เรียนออนไลน์มันก็ดีอย่างหนึ่ง ก็เด็กไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปโรงเรียนไม่ต้องไปกลัวว่าติดเชื้อติดอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่บ้าน ทำงานด้วยเรียนด้วยได้ ช่วยผู้ปกครองได้ มากเลยแหละ โรงเรียนทางโรงเรียนก็ดีคุณครูก็ดีห่วงใยนักเรียนมาถามผู้ปกครองเรื่อยๆว่า ความเห็นความคิดเห็นยังไง ช่วงโควิดนี่ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเรียนออนไลน์จะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยมันมันก็ดีในระดับหนึ่งดีกว่าเราไม่ได้เรียนเลย แต่เราก็เรียนออนไลน์เนี่ยมันมันมันก็ การที่ว่าจะให้เด็กมันลืมมันอะไรเงี้ยมันลืมโรงเรียนลืมอะไรมันก็ดีไปอย่างหนึ่งกัน ครูห่วงใยมาถามมาพูดมาคุยมาอะไรเหมือนกันเองห่วงใยกันตลอด
ครับในการเรียนออนไลน์ ผมก็มีหน้าที่ดูแลเด็กชายวรภพทองคำ ในเรื่องการเรียนของเขาก็คือมีหน้าที่ ดูแลเขา เตรียมความพร้อมให้เขาระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ ก็จะคอยเช็คว่าเขา พร้อมที่จะเรียนหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ผมก็จะติดต่อไปทางครูครับ ครับหลังจากเรียนผมก็จะมา ดูเขาว่าเขามีงานตรงไหนที่ครูมอบหมายให้หรือเปล่าเขาทำทำแล้วเข้าใจไหมถ้าเขาไม่เข้าใจ ผมก็จะติดต่อครูไปทางไลน์ครับว่าเด็กไม่เข้าใจตรงนี้ก็จะให้ครูเขาช่วยอธิบายให้